สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับ มาดูมาชมมาปลูกนะครับ ผักกาดเขียวกันนะครับ วันนี้เราใช้ถุง ร้อนนะครับท่านผู้ชม ถุงใสนะครับ ต้องใหญ่พอประมาณนะครับ สวยงามปลอดภัยไร้สารเคมีนะครับ ปลูกแค่ห้าสิบวันก็ได้รับประทานแล้วท่านผู้ชมครับ มาติดตามมารับชมมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ ผักกาดเขียวนะครับ พันธุ์ไหนก็ได้นะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ เรากำลังจะเพาะ นะครับ ต้นกล้าลงกระถางนะครับ บางท่านก็ เพาะลงถาดนะครับ ถาดเพาะหลุมเล็กๆยิ่งดีนะครับ แต่นี่เราสามารถเพาะใส่กระถางใบใหญ่ได้นะครับ แล้วค่อยจิ้มนะครับ ไปปลูกนะครับ พอเสร็จแล้วก็พ่นน้ำนะครับ พ่นเบาๆนะครับท่านผู้ชม เราพ่นเราปลูก ต้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถปลูกได้นะครับ ยี่สิบวันนะครับท่านผู้ชมจะได้ต้นเท่านี้นะครับ เราก็เตรียมถุงเลยนะครับ ถุงที่เราจะใช้นะครับ คือถุงใสๆแบบนี้ เราต้องเอาขนาดใหญ่พอประมาณนะครับ ดินที่เราผสมไว้เรียบร้อยนะครับ ดินของเราก็มีสี่ส่วนนะครับ เราใช้แกลบดำนะครับหนึ่งส่วนดินหนึ่งส่วนนะครับ ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วน นะครับ แล้วก็เราก็ต้องใช้ มูลไก่นะครับ ไม่ถึงครึ่งนะครับ มูลไก่ไก่ไม่ไม่ขาดไม่ได้นะครับ หรือปุ๋ยคอกก็ได้นะครับ ปุ๋ยคอกเราใช้ครึ่งนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ แต่มูลไก่เขาแรงเราต้องใช้ไม่ถึงครึ่ง ถังนะครับ เรามาเรียงนะครับ ใส่ภาชนะนะครับ ตั้งในภาชนะที่สูงกว่าพื้นนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ สี่เหลี่ยมหรือเป็นกลมแบบนี้ก็ได้นะครับ ระวางเรียงรอบไปเลยนะครับ แล้วก็วาง ข้างบน ตรงกลางนะครับ เป็น กระถางท่านผู้ชม เราจะให้สูงกว่านะครับ เราใช้มีดแทงเพื่อให้ระบายน้ำ เราก็ฉีดพ่นน้ำลงไปนะครับ เราก็ได้ต้นพันธุ์เรียบร้อยเราก็มาจิ้มนะครับ จิ้มเบาๆนะครับ รอบๆต้นแล้วก็ ปลูกได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ อยากจะใช้ถาดนะครับปลูก นะครับก็ได้นะครับ ถาดนะครับถาดเล็กๆหลุมเล็กๆที่เราเพาะพันธุ์ต้นไม้นะครับ เพาะกล้าก็ดีนะครับเป็นต้นๆเราเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับก็พ่นน้ำอีกครั้งนะครับ พ่นน้ำเรียบร้อยนะครับ สามสิบห้าวันนะครับ สามสิบห้าวันเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เริ่มสวยงามนะครับผู้ชม เห็นไหมครับ เราไม่ต้องดูแลมาก ก็สามารถ ที่จะได้ของปลอดภัยรับประทานแล้วนะครับ เราใช้ถุงแบบนี้ ก็ง่ายประหยัด เหมาะสำหรับเวลา ที่เราประหยัดแบบนี้นะครับ การบำรุงรักษาก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมพ่นสมุนไพรให้เขาก็ได้นะครับสมุนไพรที่เราหมักก็ได้นะครับหรือใช้น้ำส้มควันไม้ก็ได้นะครับครบห้าสิบวันท่านผู้ชม ครบห้าสิบวันแล้วนะครับเราก็สามารถเก็บไปรับประทานได้แล้ว เห็นไหมครับ เราสามารถเก็บรับประทานนะครับ ก็ตัดเลยนะครับบางท่านก็ตัดเอาแต่ก้านก้านไปรับประทานได้ ไปทำเมนูอาหารได้หลายอย่างนะครับไปกินสดก็ปลอดภัยนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับคลิปที่เรานำเสนอท่านผู้ชมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ พูดอาจจะไม่รื่นหูก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปหน้าจะนำเสนอท่านผู้ชมที่มีสาระน่ารู้อีกนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันหน้าก็เจอกันอีกนะครับสวัสดีครับ